สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช่องใดวะ เสาคลิปลงนี้ลงช่องใดวะ อ่ะช่องเห็นลงช่องได้กับช่องนั่นนะพี่น้องช่องสาวซุยบอดใจแล้วก็ช่องยายเงิงนะพี่น้องเนาะ มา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  ฮึม เอาเสาออกมาพี่น้องเอ้ย ยายเงิงว่ามืออื่น มืออื่นนะให้โยกเสาเทียงเมียนแบบว่า โยกเมียน โยกเมี่ยงแบบ โยกเอามือเอาเว้นไว้หั้นนะพี่น้องแล้วเฮาก็จัง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคักๆว่าง่ายๆกันเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่มืออื่น เดือนต่อไปมันเป็นเดือนเก้าเพิ่นว่า มันโยกบ่ได้ก็เลยหามืองามยามดี มือสิบสามนะพี่น้อง มาเบิ่งเบิ่งก่อน มันแม่นบ่ เอาออกมาเมียน หามเบิ่งน้องไอ้เด้อหามเนี่ย สิบเอ็ดค่ำมืออื่นสิบสอง มือฮื้อมือฮื้อพี่น้องมื้อนี้เอาออกมาเมียน ฮะ มือสิบมือสิบสามพี่น้องมืออื่นมือสิบสองมือนี้มือสิบเอ็ด มือฮื้อ ยกเอามือเอาเว้นเมียนเสาเถียงนา
ยิ่งได้งามนะว่าว่าเอาดูว่า
ไผสตาร์ททื่นๆอยู่ อันนี้เป็นเสาเฮือน เสาเฮือนเก่าป่ะ
อ่าแล้วก็เก่า เอาเรื่องไฟ ไฟซับเยอะ
จักแล้ว
ซับใส่
บ่ฮู้คือกัน ออกมาก็ได้ยินเถียง
เราตั้งแค่หัวหรือยัง
จักแล้ว มีแต่ปวกแท้เนี่ย
โอ้กูยากเนาะ
โบมันเข้าในเลยกะย่านนี่แหละผู้ว้า สิไปเห็ดหยังเนาะมันกินเข้าในไปเลย เบ็ดพักเกลมเกลมมาดูมันกินเข้าในแล้ว ปวกจะพ่อ เขาออกมาจากย่อ จะย่อผู้เดียวบ่ได้เด้ พาน้องแล้วลูก คะแนนคะแนนมันจะแล่นลงน้ำ อยากเฮ็ดเถียงเมี้ยนพี่น้องแบบว่าเฮาอยากมุงหลังคาเมี้ยนแล้วอยากให้เขาเจ้าเอาไฟเข้ามาหั้นเด้พี่น้องเอาไฟเข้าเฮาจั่งสิได้มีบ่อนไว้กระดานเฮาในกกเสาเถียง แล้วก็มุงหลังคาเมี้ยนแล้วเฮาก็จั่งเฮ็ดบัดนี้ คะแนนว่ายกขึ้นแล้วก็ได้มุงหลังคาเมี้ยน เขาเจ้าดึงไฟเข้ามาแล้วเขาเจ้าก็ต่อใส่กระดานให้เฮาบัดนี้เฮาก็ไว้ในเสาถอกเสาเถียงเฮา แต่กี้นะความคิดความคิดพี่น้องเพราะว่ามันบ่ทันรอบคอบหั้นนะพี่น้องก็คิดว่าทางป่าแล้วแล้วก็เนาะ ทางป่าแล้วแล้วก็ ว่าสิดึงไฟเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิดึงไฟเข้ามาเลย แล้วบัดนี้แล้วก็มามาหยุดคิดก่อนพี่น้องว่าสมมุติว่าเราดึงไฟเข้ามาแล้วเราสิเอากระดานไฟไปไว้ในไส เถียงบ่ทันมีหั้นเด้ แล้วก็เลยบัดนี้ก็สิมา หยุด ซะก่อนก็พอดีสร้างว่างนะเพราะว่าสร้างก็บ่ได้อยู่ตอนนี้นะ
ทางข้างแขกถูกว่า
สร้างก็อยู่ท่าแขกผู้สร้างก็เด้สร้างก็ยังบ่ทันลงมาสร้างสิมาเดินไฟให้เฮานี่สร้างทีมเดียวแหละที่มา อันเดินไพ่ให้อันเข้าแม่เต้แล้วก็เดินไพ่ใส่เฮือนหลังน้อยเฮาตั้งแต่พุ่นกับพี่น้อง ผู้นั่นแหละ แต่เพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นงานหลายแบบ เพิ่นเฮ็ดดีหั้นเด้ก็เลยงานบ่ว่างไปฮอดท่าขอกท่าแขกคำหมอกคำม่วนพู้นทางบ้านน้องดาวพู้น
โอ้ยโอ้ย เดินน้องนะ
ก็เลยมาเว้ากันพี่น้องเอ้ยว่าสมมุติว่าเอาไฟเข้าแล้วเฮาได้สิมีบ่อนเมี้ยนไฟก็เลยสิพากันตั้งอันนี้ซะก่อน ตั้งเสาแล้วก็แบบ มุงเมี้ยนหั้นนะสมมุติว่ามันบ่แล้วหั้นนะพี่น้อง แล้วเราก็ถือว่าจำเป็นต้องได้ใช้ไฟเนาะ ตั้งขึ้นแล้วก็ยกเสาตั้งขึ้นแล้วก็มุงแล้วก็ให้เขาเจ้าเอาไฟเข้ามีกระดอกกระดานพอได้ไว้เสียบสายต่อลงมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ถ้าว่าเราต้องการอยากใช้ไฟไวหั้นเด้พี่น้อง มันต้องมีได้ใช้อยู่แล้วเนาะ
เดินไฟ
แล้วก็เลย แม่เงิงก็เลยหามื้อให้ผัดเดือนเก้ายันบ่ได้ยกก็เลย
คุณลองไปลงน้ำแล้วฮะ
ตกน้ำจอมนึงอ่ะพุ่งเลย
ว่าสิบสามค่ำมื้อฮื้อแหละพี่น้องมายกเอามื้อเอาเว้นมันเมี้ยน อ้าวจับปลาลงคือบ่ได้นะ ข้าแต่ว่าเอาเลยบ่เห็นว่าจะเอาลง โอ้โห ว่าผัวยายแปรสิมามื้อนี้ก็บ่มาพี่น้องเอ้ยเรือเป็นจั่งใดเนาะ
ไม่ช่วย
สงสัยว่าสิบ่มีรถมาเด้อ
อ้ายเมื่อยยาก
ได้ยินว่ารถคันเร่งขาดว่ะ
ผ่าน
รถคันเร่งขาดแหละ บ่ทันได้ไปแปลงได้ยินว่า
มาพี่มากินพินพี่ ว่ามากินที่ได้พี่ เบ้อ
รถยังบ่ทันได้ออกมามื้อนี้พี่น้อง
ขาหน้าบ่เงินกูมาใส่
มันสิเก่งอยู่บ่ เออมันขึ้นได้เซยลงได้เซย ผัวยายแปรบ่ได้มาโพสีกับผัวเมื่อจอบปู่พี่น้อง ปู่บ่สำบาย อาการบ่ดี ผัวยายแปรก็เลยบ่ได้มามื้อนี้ อย่าแหละ คอยเฮ็ดไปเดี๋ยวมีผู้มากัน ผู้ว่าสิมากัน สองมื้อยังบ่เห็นอยู่ นี่แหละบาดใจสิเอาเลื่อยตัดเอาพี่น้องอันเนี้ยเอาเลื่อยซ่อมเอา ไม่เฮ็ดเตาหลายอยู่เด้อ พ่อยหลายยังบอกมาอยู่ แก่เช้าออกมาน้ำลังพี่น้อง มาหามาหามาจับออกแต่หัวให้กูดูหน่อย ไว้ อ่ะยิบออกไว้ไว้ยิบออกยิบออกเลย
อืม
ออกเยอะ หมดแล้ว
อืม มีบอลนังหักแล้ว
อืม กี่ก็ไม่ได้ใช้ฮอตเกิบพี่น้องเอ้ย
โอราโก
ลืมเกิบมัน พูดแล้วมันสิแป้งกับขากกับขางนี่ก็ออกไปหลายเติบทั้งนั้นก็ยับเขาพุ่นแถวนี้ก็เขาพุ่น แล้วก็เกี่ยงกับกวงมันนี่ก็สิโอเคพี่น้อง เออเบิ่งนางตกเด้อเด้อ ตอนนี้ก็ยังสิหกในหูในตาอยู่ คอยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยทีละก้าว
แม่หน่อยมานั่งกินในต้นไม้
แมว ไป ยูกิ
ไม่ป่าลุง
หายพอได้หมักลำไยวะอืมฮันเดนะปลาลุง พามันขึ้นมาห้ามบ่
อืม
เบิ่งน้องตกเด้อ
มัน
ที่ไหนนี่
ห้อยในบอลดุด
อืม
ห้อยดุด
ห่มกับท่านนี่ก็สิสอมเอาไว้เป็นห่ม โครงการฮาสิอยู่แท้เลยนะพี่น้องมาคนก็เศษค่ายมวยเออครบกิจดีพี่น้องค่ายมวย <laughs> หมดเจาะเลยได้นี่ อยู่ในได้นี่ ถ้าเบิ่งพี่น้อง เที่ยงหน้านี่สิปลุกอยู่ประมาณบางหัน อยู่โซนตัวพุ่น ธรรมชาติสุดๆเลยพี่น้อง มันก็บ่ได้หกลงไปทางไหนพี่น้องมันมีหญ้ามีพุ่มหญ้าคิ้วเล็กน้อยซื่อ เฮาคอยถากคอยตัดคอยนะไปแล้วก็ โอเคละพี่น้อง ข้างทางนี้ก็เลียนให้หน้าเลียนหนึ่งข้างนั้นก็เลียนหนึ่งลงไปค่ะ ไปจอดกันอยู่พุ่น บ่ได้เฮ็ดแต่โดนเลยแหละพี่น้องตั้งแต่ข้าวได้ แต่มาปล่อยงัวพุ่นแหละ บ่ได้เฮ็ดย้อนหยังติมัน มีบ่อนปล่อยงัวกับแม่นพี่น้องเอ้ย ต้นอันนี้ก็อาเมียนแล้วนี่งามแต่นี่ มันเป็นห่มเลย ดอนนี่นี่เขาก็เซาออกแล้วนี่พี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันเอาออกเนาะ หามเอ้ยน้องตกได้อี ห่านห่านห่านจากบ้านน้ำอ้ายเลยค่ะไปไป ยุกิกับมานี่คือหูจักคว่ำบ่อยากแล่นไปได้ แถวนี้นี่พี่น้องเอ้ย ได้ตำออกเบิดเลยได้เอาออกเบิดแล้วนี่แถวนี้ก็ได้ หาไปเฮ็ดปวกก่อน โอ้เขาจะมาขุดจิโร่ละ เฮ็ดนะมาแม่ฮัมเฮ็ดนี่ฮัม
โอ้ยกระจ้าเข่าเห็ดบ้าน นั่งเฮ็ดแต่โง่นี่
เกือบกับบ่ใส่ให้น้อง เบิ่งโทรบอกให้พอเอาเกือบออกมาก่อน เจ้ามาแล้วไปจักดิ กูเลยยังถ่ายกรุ๊ปอยู่กูดูว่ามึงบ่ทันเอา
ตาย ไปหาบ่ โด
เจ็บยังก่อนนะ
มาดิเฮ็ดนี่ หานะ
<laughs> ได้ใส่เกือบอาย อยากจุจะจุจะอยู่
เฮ้ยไปนั่งอยู่บอดี้
อ่ะพี่น้องเอ้ยลาคลิปสุดนี้แล้วเด้อพี่น้อง